สวัสดีค่ะเด็กๆคะกับเช้าวันศุกร์เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็พบกับคุณครูหวานค่ะ ในสัปดาห์นี้ก็เราต้องเรียนเกี่ยวกับหน่วยเรื่องลอยกระทงนั่นเองค่ะ และใบงานนะคะก็เกี่ยวกับกระทงนะคะ วันนี้นะคะไปดูกันก่อนว่าวัสดุอุปกรณ์มีอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มีใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็รูปภาพส่วนประกอบของกระทงนะคะ กรรไกรแล้วก็กาวค่ะ เด็กๆคะหยิบใบงานขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดตามครูหวานเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้านี้เลยนะคะ ดูสิมีรูปภาพอะไรไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ นี่ค่ะ รูปภาพอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือรูปภาพส่วนประกอบของกระทงนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้กรรไกรค่ะ ตัดตามรอยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ นี่แล้วก็นำมาติดนะคะ ประกอบนะคะ ให้สวยงามนะคะ เป็นกระทงนะคะ ไปดูกันค่ะว่าประกอบเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นแบบไหนค่ะ เด็กๆคะสำหรับใบงานเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ โดยเราจะติดนะคะ สีชมพูก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมานี่เลยค่ะกลีบบัวสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมาติดหยวกกล้วยทีหลังนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ติดธูปเทียนลงไปแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้กระทงสวยงามแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ เขียนชื่อตนเองนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานส่งมาให้ดูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมสร้างสรรค์ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ